ค่ะ เป็นการ random นะคะเล่าเรื่องไพ่นะ ทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ในทวีปยุโรปเอเชีย ทวีปอเมริกา <laughs> มีบอกทวีปอเมริกา <laughs> แอฟริกาใช่ไหมอ่ะโอเค ทุกคนคะใครที่ชอบหรือรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ เห็นช่องนี้นะคะ เป็นแม่หมออารมณ์ดีเนาะแม่หมอพลังงานบวกนะ ทุกคนนะ เออรับพลังงานดีๆ รับพลังงานร่วมกันนะ มีคนไกลเฝ้าคิดถึงคุณค่ะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟังค่ะนะคะ วันนี้ถ้าใครไม่ได้ไปไหน แวะชมก่อนนะคะ ค่อยไปรับพลังงานดีก่อน มีคนไกลเฝ้าคิดถึงคุณ การ random นะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ อย่าซีเรียส อย่าตึงเครียด รับพลังงานดีๆกลับไปนะ โอเคนะ เรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ มีคนไกลเฝ้าถึงคุณ มีคนไกลเฝ้าคิดถึงคุณค่ะนะคะคนนี้เหมือน The Emperor นะคะ สวัสดีจ้ะนะคะ สวัสดีกันให้ทั่วห้องไปเลย <laughs> ใครเข้ามาใหม่ก็สวัสดีเนาะ ถ้าใครเข้ามาดูย้อนหลังก็เป็นคลิปวิดีโอเด้อทุกคนนะ The Emperor เนี่ยนะคะ ความหมายของ The Emperor นะคะ ก็เป็นไพ่ใบนี้เป็นไพ่พ่อ ไพ่ผู้ทรงอำนาจ ไพ่ผู้มีแผนการ ความลับในใจ เวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ย จะต้องมีการวางแผน การทำงาน หรือจะทำอะไรเนี่ย จะเหยาะแหยะไม่ได้ เพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยก็จะเป็นโขดหินที่หนาขึ้นมา จะต้องพังทลายกลับไปช่วยผู้คนหรือมีลูกน้องหรือบริวารอยู่ข้างหลังนี้ ที่นั่งเป็นบัลลังก์นั่นหมายความว่าถ้าไพ่ใบนี้มันเป็นพระราชาหรือเป็นพ่อ พ่อมันก็หมายความว่าอะไรล่ะ หมายความว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องดูแลคนเยอะใช่ไหม หรือดูแลคนในองค์กรค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาอะดูแลคนในองค์กรเยอะใช่ไหม มันก็รวมไปถึง part ที่มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่า ความมั่นคงอะเขาต้องเป็นคนที่มั่นคงมากๆเลยนะคนนี้นะ ถามว่าอยู่แดนไกลตามหัวข้อที่ขึ้นเลยค่ะ มีคนไกลเฝ้าคิดถึงคุณคนนี้อายุเยอะกว่าคุณทำไมอายุเยอะกว่าคุณก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่ ไม่เหยาะแหยะ มีการวางแผนมีระบบระเบียบในการดำเนินชีวิตหรือสิ่งที่เขากำลังทำเพราะตัวเขาเองนะบอกได้เลยว่าตัวเขานะ่ะกำลังทำในสิ่งที่บางครั้งคนอื่นทำไม่ได้แต่เขาทำได้ บอกได้เลยว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จอ่ะเขาชอบเป็นผู้ให้หรือเป็นผู้พูด The Emperor เหมือนพ่อใช่ไหมชอบวางตัวเหมือนพ่อมาดขรึมนิ่ง <laughs> หน้านิ่งๆ การสื่อสารระหว่างคุณกับเขาก็จะใช้อีเมลไหมข้อความอีเมล Instagram LINE อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณกับเขาถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องเป็นชาวต่างชาติที่สุขุมมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแล้วมีความ enjoy และ มีความเมตตา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเสียสละนะคนคนนี้นะเอาง่ายๆนะ แต่ก็ถึงยากเหมือนกัน ก็ The Emperor อะมันก็ต้องเข้าถึงยากอยู่แล้วใช่ไหมเขาจะไม่ให้เขาจะมีกำแพงของเขาไว้ไม่ให้ใครอะเข้าถึงเขา ง่ายๆ เพราะคนที่จะเข้าถึงเขาง่ายเขาต้องเป็นคนที่อนุญาตก่อนในความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ ฉะนั้นแน่นอนค่ะในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยคนไกลกว่านี้นะเขาเป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่อบอุ่นสำหรับคุณแหละ แล้วก็เป็นคนที่เขาทำให้คุณมีน้ำตาด้วย เหมือนมีการน้อยใจอะไรเงี้ย น้อยเนื้อต่ำใจกันเกิดขึ้นใช่ไหมพูดตรงๆเลยค่ะหญิง ถ้าน้อยใจเขาพูดตรงๆนะจ๊ะโอเคเนาะอ่ะเนี่ย happy นะคะ คุณและเขาเนี่ย happy นะในระยะเวลาที่ผ่านมาที่คุยกันหรือดีลกันน่ะคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสำคัญกับตัวเขาหรือเป็นคนที่ให้ใจเขาแหละนะเพราะเขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ มีความละเอียด มีความอ่อนโยน มีใจ มีความเมตตา มีความรักและมีความปรารถนาดี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ตัวเขาก็เป็นคนที่มีพลังและอำนาจ ใช่ไหม เขาน่ะสามารถปก คุ้มครองคุณได้ แต่ด้วยระยะทางไหม มันทำให้การจูน การสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ หรือ contact กัน ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนเหนื่อยๆไหม แล้วเรามันเป็นประเภทที่มันแบบเอาแต่ใจด้วยสิแหมคนสวยเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยเออคนนี้ก็ตามอะไรแบบเนี้ยบางครั้งเขาก็ต้องนิ่งเฉยบ้างเพราะว่าเขาก็ไม่อยากที่จะให้เราเป็น feel ที่เอาแต่ใจมากเกินไปนะคะเขาเห็นอกเห็นใจเรานะคนคนนี้นะแล้วเขาก็เฝ้ามองเราอยู่เขาส่องเราทุกแพลตฟอร์มนะคะที่เราลงรูปสวยๆไปเที่ยวไปกินไปดื่มหรือไปคาเฟอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบในการวางแผนในการมองในการ contact ระหว่างทั้งคุณและเขาเขาชอบนะเอาจริงๆคนคนนี้ เป็นคนที่มี moment ของความรักหรือความรู้สึกค่อนข้างดี บอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มี step ของความรู้สึกหรือความรักเป็นคนที่ ใจอ่ะเขาอบอ้อมอารีนะแล้วก็เป็นคนที่มองเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ในตัวเขาอะเหมือนโฟกัสด้านใดด้านหนึ่งอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เขาทำให้คุณมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์มีความทุกข์หมายความว่ามีความสุขก็คือทำให้คุณยิ้มได้แต่มีความทุกข์ก็คือระยะทางไงระยะทางของคุณคะมันทำให้คุณกับเขาการเดทกันการดีลกันการประสานงานการพูดคุยกันมันจากคนถ้า เราอยู่เอเชียเขาอยู่ยุโรปหรืออยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเวลามันจะเหลื่อมล้ำกันไป2-3ชั่วโมงใช่ไหมฉะนั้นแน่นอนค่ะบางทีเราก็เกิดการเข้าใจผิดเหมือนกันนะสาว <laughs> เราก็เป็นคนงี่เง่าเหมือนกันนะเอาจริงๆไม่ใช่ค่ะอาจารย์หมออาจารย์หนูไม่ได้งี่เง่าแค่หนูรักเขามากเกินไป ไม่ผิดค่ะที่เรารักเขามากเกินไปแต่เขาก็มองว่าเราจะไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้เขามองว่าเราไม่มีเหตุผลแต่เขาไม่ได้อะไรหรอกแต่เขาอยากให้คุณเข้าใจในบทบาทหรือใน part ที่เขาเป็นมากกว่าเพราะเขารู้สึกว่า คุณจะไม่เข้าใจเขาหรือคุณ ไม่ค่อยสนใจในคำพูดที่เขามี หรือสิ่งที่เขาเป็นเพราะเขาก็รู้สึกแบบนี้เนาะเขาก็เหมือนตัวเขาเอาจริงๆตัวเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นอีโก้ ค่อนข้างเยอะ และการเป็นอีโก้ของเขาเนี่ยพอเขาอยู่ต่อหน้าลูกน้องเขาแวดวงสังคมเขาเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบ จะมาหลุดฟอร์มไม่ได้จะสาวอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะคะแล้วบอกได้เลยว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ใช่คนสำคัญของเขาคุณน่ะคือคนสำคัญของเขาเลยนะเพียงแค่เขาบางทีอะเขาอาจจะไม่ได้เฮ้ยแสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าตัวเขาจริงๆอะรู้สึกยังไงแต่ตัวเขารู้สึกครุ่นคิดเขาก็มองคุณเป็น baby หรือเป็น จะอายุเท่าไรก็เขาก็ในสายตาเขาก็มองคุณยังเป็นเด็กอยู่เป็นคนที่เอาแต่ใจแล้วก็เป็นคนที่แบบ โวยวายอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ส่วนตัวเขาเองอะเขาต้อง keep look หรือมีความนิ่งว่า ไม่ใช่ว่าเขาน่ะไม่ได้รู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึกนะจริงๆแล้วอะตัวเขาเองอะก็รู้สึกนะคะอย่างที่คุณรู้สึกเช่นกันแต่จะให้เขาเป็นคนที่เหมือนแบบอุ๊ยเป็นคนที่แสดงออกอะไรที่มันเป็นเขาก็จะทำไม่ได้ค่ะเขาก็ ไม่สามารถที่จะทำได้หรือไม่สามารถที่จะเก็บอาการหรือเก็บอารมณ์แบบนี้ได้อะไรแบบเนี้ยหรือแสดงออกเหมือนคุณได้แล้วกันเอาอย่างนั้นเนาะหรือแสดงออกอย่างคุณได้เพราะว่าหนึ่ง ต้องดูเลยว่าการที่เขาไม่ได้แสดงออกหรือการที่เขาไม่ได้ชัดเจนหรืออะไรแบบเนี้ยมันนั่นมันก็หมายความว่าตัวเขาเองก็พยายามที่จะเรียนรู้หรือเข้าใจณบทบาทที่คุณ เป็น นะคะ ในสิ่งที่คุณเป็นนะเป็นหรือระบบระเบียบการวิธีการการวางแผนวิธีคิดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นคนที่ทำงานเยอะ คุณรู้ไหมว่าเขาต้องจัดสรรระยะเวลาที่เขาจะมาส่องคุณเนี่ยเขาเงินวินาทีของเขาคือเงินนะ ถ้าเขาทำงานกับเกี่ยวกับเศรษฐกิจการหุ้นหรือลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องมองหน้าจออยู่ตลอด หรือเขาต้องเป็นวิศวกรหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเหมือนแบบว่าเฮ้ยมองมองอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแน่นอนค่ะนะคะแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะไม่สนใจคุณเขาอะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่สนใจคุณมากแต่เขาเพียงแค่ตัวเขาเองอะเฮ้ยไม่แสดงออกนะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาต้องเป็นแบบไหนเขาต้องอยู่ใน position ไหนเขาต้องมีแบบไหนกับตัวเขาเพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะถ้าจะแสดงออกหรืออะไรก็ตามแหมหัวโขน อยู่ใน บทบาทใน part ที่มันเป็นผู้นำแล้วนิ่งๆด้วยเนาะแล้วบวกกับอุปนิสัยที่เป็นคนนิ่งอยู่แล้ว The Emperor ไงคุณ นะคะ คุณก็มาเปลี่ยนโลกให้กับเขาอะคุณทำให้เขารู้สึกว่ามันมีสีชมพูเข้ามา มันมีความรัก มันมีความรู้สึกที่มันรู้สึกโอเคนะ ไมต่างๆ หรือพลังงานต่างๆ มันค่อนข้างดีมากๆเลย จริงๆอะพลังตรงเนี้ยหรือสิ่งที่มันเป็นตรงเนี้ยมันก็เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้สึกหรือมีความนะคะ แล้ว happy เขารู้สึก happy นะดู happy มากที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ ที่มีคุณอยู่เคียงข้าง ที่ได้โอบกอดหรือได้แสดงความรู้สึกที่เขารู้สึกอยากที่จะรู้สึกแบบนี้ไปกับคุณ พวกคุณรู้ไหมว่าบางมุมบางสิ่งบางอย่างที่เป็นณช่วงบริบทหรือตอนนี้มันเกิดจากพลังงานบางพลังงาน หรือสิ่งบางสิ่งที่เขารู้สึกว่าตัวเขาอะจะต้องเผชิญหรือต้องทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนเกิดขึ้นเพราะตัวเขาอะได้เรียนรู้บางมุมหรือบางสิ่งบางอย่าง แล้วว่าตัวเขาต้องมีความ active มีความพยายาม มีความดิ้นรนหรือสอหาหรือสิ่งต่างๆที่เขามีอะเขารู้สึกว่าถ้าเขาจะรักใครสักคน เขาจะต้องเจอคนที่ถูกโฉลกและเขาก็ต้องถูกใจด้วย ไม่ใช่เข้ามาแล้วเพียงแค่ผลประโยชน์ เขาเคยช่วยเหลือคน แล้วมีความรักเข้ามาล่อในตัวเขา เขาเคยถูกกับดักความรักด้วยเหมือนกัน เสียเงินเสียเวลา แล้วก็เสียใจ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนไกลคนนี้เขาเลยพอณช่วงเวลาเนี้ยจะเป็น <laughs> ความโชคดีของคุณก็ได้นะ ที่เขากำลังคัดกรองหรือแยกถึงอุปนิสัยหรืออะไรแบบนี้ของคุณนะคะ บอกได้เลยว่าตัวเขาอะก็ยังเป็นคนที่เหมือนแบบ มีความชัดเจนนะเอาจริงๆมีความชัดเจน มีความจริงจัง มีความจริงใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่พอดูแล้วอะบางมุมอะมันก็ยังทำให้ตัวเขาเองอะมีความรู้สึกว่าพลังงานบางพลังงานหรือสิ่งบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรที่มันทำแล้วมันมีความสุขอะเขาก็อยากที่จะเติมเต็มหรืออยากที่จะโฟกัสให้กับคุณได้รับรู้หรือให้กับคุณได้รับทราบนะคะ มันจะบอกว่าตัวเขา happy เพราะอะไรอะก็เพราะตัวเขาด้วยค่ะเขามีความสุขแล้วก็ตัวคุณด้วยเนาะมีคนไกลเนี่ยเขาเฝ้ามองคุณเนี่ยคนคนนี้นะจะบอกว่าถ้าอะไรธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรจะเป็นคนที่หนักแน่นนะคะ จันทร์พฤหัสจะเป็นคนที่มีความรู้มีองค์ความรู้ค่อนข้างเยอะมีเสน่ห์มากมีรอยยิ้มวันจันทร์เนี่ยมีเสน่ห์กว่าวันศุกร์อีกนะบอกเลยมีเสน่ห์เป็นคนที่เหมือนแบบเอ้ยมีเป้าหมายมีกระบวนการมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตค่อนข้างเยอะมากเป้าหมายในชีวิตของเขาเนี่ยถ้าเขาจะทำแล้วเขาต้องรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเขาจะต้องมีความสำเร็จอยู่ตรงนั้นนะคะ The Emperor นะคะแล้วตัวนี้เป็นขยายความผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งกอดอกและยิ้มแย้มนะคะแล้วก็เดทความรู้สึกนะคะแล้วก็การทำงานแล้วก็ happy ความ happy ความสมบูรณ์แบบที่เขาได้รู้จักคุณนะคะอ่ะเรามาดูกันขยายความต่อไปนะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหรือความรู้สึกของเขาจากคนแดนไกลที่อยากส่งพอร์ตผ่านมอบผ่านให้ ในไพ่ยิปซีเนี่ยนะคะ เรามาดูกันว่ามันเป็นเช่นไรนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะนะ King of Pentacles ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ราชาที่กำลังเหยียบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใต้อำนาจของเขา แล้วก็มีเหรียญแล้วก็ถือกระทาไว้ ซึ่งคนนี้เป็นคนที่โฟกัส เป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนของชีวิต เป็นคนที่โฟกัส เป็นคนที่เหมือนแบบเหยาะแหยะไม่ได้ เพราะเขามีคนที่ต้องดูแล มีคนที่ต้องเขาเรียกว่าอะไร มีคนที่ต้องช่วยเหลือ หรือครอบครัวเขาเนี่ยมีเขายังคงต้องคอยรับสิ่งหรือรับพลังงานอะจากคนที่เขาต้องคอยช่วยเหลือและคอยดูแล ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวเขาอะกำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังที่จะเผชิญกับบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากในสภาพคล่องทางการเงินด้วยหรืออะไรด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เขาบางทีเขาไม่ได้พูดว่าตัวเขาอะมีที่ไปที่มาถึงปัญหาชีวิตอะไรบ้าง เพราะเขาอะไม่ได้อยากให้คุณอะคนที่เฝ้ามองคุณเนี่ยคนไกลเนี่ยเขาไม่อยากให้คุณแบบว่ารับรู้ถึงปัญหาของเขา เพราะเขาอยากให้คุณอะจำในภาพที่อุ้ยมันเป็น part ที่ดีมากสำหรับเขาไม่ต้องจำในสิ่งที่มันไม่ดีหรอก อะไรที่มันไม่ดีอะก็ทิ้งๆไปเถอะเพราะว่าเขารู้สึกว่า มันไม่น่าจดจำเพราะบางทีอะปมทางใจหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ทางใจของเขาอะมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเขาอะมันมีตะกอนทางด้านความคิดเหมือนกัน เช่นกัน แล้วบอกได้เลยว่าไอ้ตะกอนทางด้านความรู้สึกหรือตะกอนทางด้านความคิดเนี่ยตัวเขาเองน่ะเขาอะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ เป็นคนที่มีการ contact กับเพื่อนค่อนข้างเยอะเนี่ย วันหนึ่งแทบไม่ได้อยู่กับที่หรอกนะคะ เขาเป็นคนที่ active ถ้าเป็นนักบริหารนักธุรกิจ วิศวกรหรือคนที่ทำเกี่ยวกับงานกับเงินอะไรอย่างเงี้ยกับช่างอะไรบางอย่างเนี่ย เขาจะต้องมีหัวไบรท์มากๆ หรือต้องคิด Product Project สินค้าหรืออะไรสักอย่างที่เป็นตัวเขา แล้วบอกได้เลยว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากที่จะมอบให้กับคุณเนาะเขาเนี่ยถึงได้บอกว่าเหยาะแหยะไม่ได้ เพราะเขาเป็นผู้นำคนเห็นไหมจะต้องมีคนคอยปรึกษาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินกับเขา หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ต้องยังคงทำงานนะคะ และบอกได้เลยว่าทำไมเขาถึงแบบว่าเฝ้าคิดถึงคุณ เพราะคุณก็คือ safe zone หรือแรงบันดาลใจให้กับเขา คุณรู้ไหมว่าคุณน่ะ ถึงแม้คุณน่ะเขาจะไม่ได้โต้ตอบเอฟเฟกต์หรืออะไรกับคุณมากมาย แต่คนที่อยู่แดนไกลที่เฝ้าคิดถึงคุณเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นกำลังใจให้กับเขามากเลย บางเพราะเขาไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับรู้หรือได้รับทราบเลยว่า ตัวคุณอะตัวเขาอะต้องการอะไร หรือตัวคุณอะอยากจะอยู่ตรงไหนณจุดๆนั้น บางทีมันก็เป็นมุมสะท้อนเหมือนกันนะเป็นมุมสะท้อนเป็นมุมที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยบางที บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่ได้อยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะอธิบายให้ได้รับรู้หรือได้รับทราบฟังเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า เขากว่าจะผ่านด่านตรงนี้มาได้มรสุมชีวิตเขาก็ค่อนข้างเยอะฉะนั้นแน่นอนค่ะ กว่าเขาจะผ่านช่วงตรงนี้มาได้เขาก็ต้องเหมือนแบบ ทดลอง สัมผัสค้นหาก่อนถ้ามันใช่ตัวเขาก็จะเปิดใจหรือ open ให้ได้รับรู้หรือให้ได้รับทราบ แน่นอนค่ะพลังงานเป็นพลังงานภาพรวมของคนที่มีความรู้สึกของคนที่มีความรักของคนที่มีความ เหมือนใจที่คล้ายๆกันหรือสิ่งต่างๆที่มันคล้ายๆกัน คุณเป็นคนใจดีนะคะในสายตาเขาคุณใจดีมากถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ <laughs> อารมณ์แปรปรวนไปบ้างเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเขารู้ว่า ความรักอะบางทีอะถ้ามันไม่ได้มีการมอบให้หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรก็จะเป็นเหมือนแบบ เขาก็คุณก็ต้องการใช่ไหมความชัดเจนกับตัวเขาอยู่แล้วฉะนั้นแน่นอนค่ะพอมันไม่ได้อย่างใจพอมันไม่ได้ ไปในสิ่งที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะมันก็จะมีเอฟเฟกต์มีปฏิกิริยาหรือมี contact อะไรที่มันเป็นการต่อต้านขึ้นไปอยู่แล้วถูกต้องไหมฉะนั้นแน่นอนเขาเรียนรู้เขาได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเขาได้เข้าใจธรรมชาติของชีวิตเขาได้รู้ว่า จริงๆแล้วอะถ้าเขาจะรักใครหรือชอบใครสักคนอะคนคนนั้นจะต้องอยู่ใน safe zone ของความรู้สึกเขาจริงจัง เขามองหากอนาคต นะคะไม้เท้าคืองานธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะเขาเป็นคนที่มองหาอนาคตมองสิ่งที่มันสวยงามเกิดขึ้นมองหาอนาคตมองสิ่งที่มันคืออะไรก็ตามที่มันอยู่กับปัจจุบันนะเขาก็จะมองให้มันเป็นพล็อตในเรื่องของปัจจุบัน ถามว่าในอดีตเขาเคยเจอเรื่องที่มันแย่มาไหมแน่นอนเจออยู่แล้วไม่งั้นเขาจะไม่เป็นคนที่แบบเฮ้ยเก็บความรู้สึกเก็บอาการเก่งขนาดนี้นะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเขาอะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง detail ระหว่างความรู้สึกหรือความรักอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าถ้าเขาอะไม่ปลอดภัยหรือเขารู้สึกว่าไม่โอเคสำหรับใครเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่แสดงออกเพราะเขารู้สึกเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนนะคนคนเนี้ย หนึ่งเกรงใจของสองแล้วก็ไม่อยากที่จะทำให้ใครเดือดร้อนถือว่าคุณก็ค่อนข้างโชคดีนะที่เจอเขาเนี่ย <laughs> ถึงแม้เขาจะอยู่ไกลแต่ใจเขาก็คิดถึงคุณนะเขามีความลับในใจเยอะนะคะเพราะว่าเขามีสิ่งที่เขาต้องทำเจ็ดเหรียญก็คือต้องทำเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าการขายเขามีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ ตัวเขาเองอะพยายามมากๆมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาใช้ความพยายามมากๆนะคะสิ่งที่มันเกิดกับตัวเขาเองสิ่งที่มันเป็นจุดกำเนิดของชีวิตเขาเลย หรือมุมมองมึงที่มันสะท้อนกลับไปเนี่ย บอกได้เลยว่า บางสิ่งบางอย่างก็ค่อนข้างยาก บางสิ่งบางอย่างก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีโปรเจกต์มี product มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำนะคะ ก็ต้องเข้าใจเขา เพราะว่าเขาด้วยวิสัยทัศน์การอบรมดูครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ครอบครัวคุณง่ายๆ สบายๆ อาจจะไม่ได้ง่ายทุกเรื่องแต่ก็ยังเป็นทรงแบบง่ายๆ เรียบๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ตัวเขาเองอะมันยังคงต้องมีบางเรื่องที่เขาแบบที่จะเข้าใจในสิ่งที่เป็นนะคะ และบทบาทใน part ความเป็น The Fool นะคะ บางครั้งเขาอยากจะมีความอิสระของเขาบ้าง แต่เขาไม่สามารถทำได้ เขาไม่สามารถทำได้เหมือนคุณ เขาไม่สามารถที่จะเหมือน The Fool ได้เช่นกัน เหมือนว่าเขาต้องรอปลดเกษียณอายุราชการ หรือเขาต้องอะไรเลยนะ เขาถึงจะเป็น The Fool ได้ เพราะว่าความรับผิดชอบของเขาสูงมากด้วยตำแหน่งหน้าที่องค์กรที่เขาทำ และเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาได้เป็นแบบนี้ถ้าคุณรอคอยเขาได้อะคุณเนี่ยก็คือแบบเขาก็คิดว่าคุณอะก็คือคนของใจของเขาที่สุดของเขาแล้วแหละ แต่การแสดงออกต้องบอกเลยว่าเฝ้ามองส่องดู อยากรู้ อยากเห็นไม่แสดงออกบางครั้งมีงอนบ้าง ถ้าคุณไปกับเพื่อน หรือคุณใช้ชีวิตที่มันเหมือนแบบ <laughs> ละลาเกินไปอะไรแบบนี้นะ นี่ค่ะคือเขานะ คือเขาที่เป็นมุมมองของคนที่มีพลังงานบวก พลังงานของความชัดเจน พลังงานของความรู้สึก หรือพลังงานของความรักนะคะ พลังงานของความรัก เขาเหนื่อยนะกับที่ผ่านมาเขาเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเป็นอารมณ์มันของเขามันก็ดิ่งเนาะ The High Priestess นะคะ เขาเคยเป็นคนอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ที่ไม่คงที่ เพราะเขาไม่เชื่อฟัง หรือเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันตอบสนองเกี่ยวกับคุณ แต่คุณรู้ไหมว่าณช่วงตอนนี้เขาอยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนหรือมีความสุขมากๆ เขาได้เรียนรู้บางมุมหรือบางอย่างกับตัวเขา เขาได้เรียนรู้ว่าเขาควรที่จะทำอะไรหรืออยู่ตรงไหนอะไรยังไง นี่ตัวเขาเองนะ เหมือนตัวเขาตกตะกอนทางด้านความรู้สึกหรือตกผลึกทางด้านความรู้สึกที่มันแย่ๆไปแล้ว แล้วตอนนี้เขาอยากจะเหมือนแบบเฮ้ยตอนนี้นะเขาบอกได้เลยว่าตัวเขาอะอยากที่จะค้นหาในมุมหรือในสิ่งที่เขาอยากจะทำมากๆ The High Priestess นะคะ ก็คือผู้หญิงสองบุคลิกใช่ไหม หรือคนสองบุคลิกที่มีทั้งขาวและดำมีนะ แต่ว่าเขามีเสน่ห์นะ เอาจริงๆแอบต้องมีเสน่ห์อยู่แล้วจ้า ถ้าไม่มีเสน่ห์คุณจะไม่หยุดมองเขาละจ้า ใช่ไหม โอเคปะเขาก็มีเสน่ห์แหละ เขาก็มีสิ่งที่มันแบบโอ๊ยเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยในตัวเขาเองเนาะ Judgment เป็นไพ่แบบ Judgment ใช่ไหม เป็นไพ่แบบไพ่แห่งการก่อเกิดไพ่แบบ การพบกันเจอกันจากกันพรากอะไรแบบนี้ใช่ไหม ถ้าทำกรรมได้เจอกันทำสิ่งไม่ดีก็จะไม่ได้เจอกัน นี่ก็คือเขาเช่นกันที่เขาคิดในตอนนี้ว่าตัวเขาเองอ่ะก็จะพยายามทำในสิ่งดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อความรักของคุณและเขาหรืออนาคตเขาคนนี้อยู่แดนไกลเนี่ยเขาอยากเจอคุณมากเขาคิดถึงคุณนะมีคนไกลเนี่ยคิดถึงคุณมากก็คือตัวเขานี่แหละค่ะบอกอุบ อัตลักษณ์ลักษณะนิสัยของเขาไปแล้ว บางครั้งคุณก็ยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าไพ่มันเปิดแล้วว่าเขาเป็นคนนิ่งๆเฉยๆแล้วเป็นคนมีอีโก้คุณต้องเข้าทางเขาให้ถูก เพราะบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะหลุดจากการเจ้าชู้มาแล้วไม่แล้วจ้ะต้องการหาคนของใจต้องคนการหาคนที่เป็นแบบครอบครัวโดยแท้จริง และคนคนนั้นก็คือคุณที่เขาแบบเฮ้ยกำลังเฝ้ามองอ่ะกำลังดูอยู่อ่ะเอ้ยมันสามารถไปกับเขาได้ไหมเพราะเขาก็รู้สึกเหนื่อยแล้วเขาก็รู้สึกเบื่อมากๆ ถ้าเขาจะ เริ่มต้นหรือเผชิญ ปัญหาใหม่อะไรเงี้ยเพราะตัวเขาเองอะ เหนื่อยนะกับสิ่งที่เขาจะต้องไปเริ่มต้นกับใครหรือสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ตรงนี้เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขา ที่ผ่านมาตอนนี้มันก็โอเคแล้วนะเพียงแค่เขารู้สึกว่าตัวเขาอะต้องทำอะไรให้มันดีมากขึ้นระหว่างความรักของคุณกับเขาแล้ววันนี้มันก็เป็นการเฝ้ามองดูเฝ้า คือเขาได้เรียนรู้แล้วค่ะว่านิสัยของคุณกับนิสัยของเขาอะมันก็ค่อนข้างไปด้วยกันได้ เข้าหาด้วยกันได้หรือบางสิ่งบางอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนและจริงจังและจริงใจและอะไรแบบนี้ค่ะนะคะฉะนั้นเป็นพลังงานภาพรวมเป็นพลังงานบวกของทั้งคุณและเขาค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ นะคะมีคนไกลเฝ้าคิดถึงคุณไปก่อนนะคะ มีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ